อ่านี้แล้วก็จะมาถึง โจทย์ข้อต่อไปนะครับโจทย์ข้อต่อไปก็จะถามว่า นะครับอานาตะ อานาตะก็แปลว่าคุณนะครับเป็นคำสุภาพนะ อานาตะโนะนะครับต้องใช้คำช่วยโนะเพราะว่าจะถามว่าของเขาก็คือห้องของคุณนะครับเงียบไหมนะครับอานาตะโนะเฮยะเฮยะก็คือห้องนะเขียนยังไงนะเฮยะผมก็เขียนให้ดูคันจิก็เขียนแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวนี่ เฮนะครับ แล้วก็ยะ นะครับ ขีดเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้ลงมานะฮะ อานาตโนะเฮยาวะ ชิสกะนะครับเราเรียนมาแล้วชิสกะเขียนยังไงนะครับชิสกะ ชิสกะ เดสกะ นะเดสกะ อานาตโนะ เฮยาวะ ชิสกะเดสกะ นะครับเราก็ต้องตอบว่า ให้ชิสกะเดสนะ เราตอบนะให้ ชิสกะ ชิสกะ เดสนะ ถ้าไม่เงียบก็ตอบว่า ตอบเนี่ยอีเย ชิสกะ ชิสกะ ผมเขียนย่อแล้วกันจะ อาริมาเซน นะ อานาตโนเฮยาวะ ชิสกะเดสกะให้ชิสกะเดส อิเยชิสกะจะอาริมาเซงนะอันนี้ก็คือเป็นการปฏิเสธนะครับถ้าเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับเขาจะถามว่า อาริ นะครับ อาริซังนะครับ วะอันนี้คำถามบรรลุมากนะครับก็คือจะถามว่า เซน เซ เดสกะ นะครับ แล้วก็มาตรงข้ามกับเซนเซก็คือกักเซนะฮะ กักเซ เดสกะ ก็คืออันนี้ให้เราเลือกแหละอาริซังวะเซนเซเดสกะ กักเซเดสกะ นะถ้าเราจะตอบเราก็ตอบไปเลยว่า 学生ですนะฮะ学生ですนะก็บอกไปเลยว่าจะเอา choice ไหนนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นครูครูก็先生ですนะแล้วก็先生ですนะนะก็ตอบไปเลยว่าจะเอาคนไหนนะจะเอา choice ไหนนะอาริซังวะ先生ですか学生ですか学生です先生ですあなたの部屋は静かですかはい静かですいいえ静かではありませんอย่างนี้เป็นต้นนะครับ